เราจะปรุงดินยังไงนะครับ วันนี้เราเอาความรู้จากเขื่อนวชิราลงกรณ์มาเต็มๆเลยนะครับ ให้เห็นกับสายตาตัวเองเลย หรือใครจะลงมือเนาะวันนี้นะครับ ใครลงมือเชิญได้เลยนะครับ เราให้ลงมือทำไม่ได้รับไปแค่ความรู้ แต่ขอให้ลงมือทำจริง ๆนะครับ และนำกลับไปทำที่บ้าน ใครมีอะไรปัญหาอะไรสอบถามได้จากน้องๆทีมงานเลย
ก็เมื่อเราได้วัตถุดิบแห้งมาแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ครับผม เทจนให้ได้ความรู้สึกว่ามันอยู่ที่ความชื้นประมาณ 60% นะครับ ผสมเสร็จแล้วนะครับ ก็ตักใส่กระสอบเลยนะครับ เมื่อตักใส่กระสอบนะครับเราก็มัดปากถุงนะครับถ้าเกิดว่าเรามีไม้เราก็ใช้ไม้ไผ่นะครับแล้วเราก็เอาปุ๋ยนะครับที่ใส่ไว้ในกระสอบนะครับมาวางไว้นะครับ แล้วอากาศมันจะผ่านไปด้านล่างนะครับความร้อนมันก็จะระเหยออกไปเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องพลิกทุกวันนะครับ ขอบคุณพี่สองคนมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ประหยัดต้นทุนนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ ส่วนใหญ่หลักๆนะครับ การผสมดินนะครับ ส่วนใหญ่คือวัตถุดิบที่เราใช้ในที่ทำงานพวกผมก็คือว่าปลูกต้นไม้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะครับรอบเขื่อนเลยหนึ่งคืออะไรครับ ปุ๋ยแห้งเมื่อกี้นะครับ เป็นหัวเชื้อนะครับเนี่ยนะครับ เป็นสารตั้งต้นเลยแต่จะมีปุ๋ยครับ รู้แล้วนะครับสองครับ พร้อมไหม ขุยมะพร้าวขอบคุณมากให้ความร่วมมือครับผม นะครับขุยมะพร้าวสองนี่อะไรครับ แกลบดิบนะครับ สำหรับคนที่ทำน้อยๆนะครับถ้าเราทำเยอะทำแบบนี้แหละครับที่นู่นนะครับที่ศูนย์ผมนะครับถ้าไปเที่ยวทำแบบกองใหญ่มากนะครับเราจะกลับแบบนี้แล้วก็ใช้สแลนดำคลุมอีกที
นะครับ เชิญเลยครับ เชิญลงแขกในการปลูกเลยครับ
แล้วรับผิดชอบต้นไม้ตัวเองด้วยนะกลับไปบ้านอย่าลืมรดน้ำนะจ๊ะ ดินครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใส่ก้าลงไปนะครับ แล้วค่อยๆวางต้นไม้นะครับเคาะคว่ำนิดนึงเคาะคว่ำนะ